สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวันหยุดเมื่อนี้ที่พามาฉีดมันน้อย ฉีดปุ๋ยมันน้อยนะครับ นี่คือสูตรปุ๋ยผม กะปิครับ นี่กะปิแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังสองฝา อันนี้ ไคโตซาน นี่ผมเฮ็ดเองครับหมักไว้ ยี่สิบมื้อครับ ขวด นี่หนึ่ง แล้วก็ปุ๋ยหมักปลาหนึ่งขวด แล้วก็ น้ำหมักขี้หมูสองขวดครับ แล้วก็ตามด้วย อันนี้น้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบครับ อันนี้ใส่น้อยเดี๋ยวพอ นี่แหละครับส่วนผสมของผมที่ได้ฉีดมันครับ มันน้อยใส่สองขวดก่อนถ้ามันใหญ่เพิ่มเป็นสามครับมันประมาณเดือนกว่าใบมันแข็งแรงแล้วไปเลยครับไปฉีดกันเลย นี่ครับพี่น้องมันน้อยผม อันนี้ เมื่อนี้วันที่ สิบสองเมษายนนะครับ นี่กับมันสิบสองมื้อพอดี มันสิบสองมื้อครับ นี่ซีให้ ซีให้ครับบ่รู้ว่าที่เบิดจากเปีแล้ววันนี้เพราะว่ามันเริ่มมีต้นแตกใบขึ้นมาหลายแล้ว เดี๋ยวที่ลองฉีดให้เบิ่งครับวิธีฉีดฉีดยังไงครับ นี่ครับการฉีดเขาก็ฉีดใส่เป็นต้นนะครับต้นไผ่ต้นมันเลยนะครับ ฉีดใส่ต้นไผ่ต้นมันนี่สิเลยครับ มันที่ได้ประหยัดครับ ฉีดใส่ต้นเลยครับต้นไผ่ต้นมัน ประหยัดดีครับจังเถอะ แต่ว่าต้องมาฉีดทุกอาทิตย์นะครับ ผมฉีดทุกอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วผมก็มาฉีดแล้วรอบนึงครับ อันนี้ฉีดครั้งที่สองแล้วรอบแรกผมไม่ได้ท้ายไว้ อันนี้รอบสอง อันนี้บ่แตกเนี่ยครับเดี๋ยวที่ได้มาซ่อมครับ มันมีอันว่าเกิดกับมีครับ ส่วนมากมันที่เกิดซ่าบางอันนะมันแตกมาแต่ใต้ดินครับมันผม ส่วนมากแตกมาแต่ใต้ดินเลย ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแตกมาใต้ดินครับ นะครับฉีดใส่ต้นแล้วครับเนี่ย นี่อันเนี้ยเบิ้ง แตกมาแต่ใต้ดินนะครับ พวกที่แตกใต้ดินนี่มันออกห้าก้อน ครับ นี่แล้วก็ฉีดไปที่แหละครับฉีดทีละสองแถว ฉีดใส่ต้นเลยครับ นี่ครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับ ข้อดีของการฉีดปุ๋ยทุกอาทิตย์คือเขาที่ได้รู้ รู้ว่าหญ้ามันเขามีบ่ นะครับอันนี้ก็เริ่มมีแล้วครับเดี๋ยวที่ได้เอาจกมาเสียครับ น่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หน้าที่ได้มาเสียหญ้ามันครับ ไทยเบิ้งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครับเป้หนึ่ง เป้หนึ่งก็ได้หลายเติบนะครับพี่น้อง จากพุ่นมา เป้หนึ่งเนี่ยนะครับ นี่ก็ที่เบิดประมาณสามเป้กว่าๆนี่น้ำเป้แรกเบิดแล้ว เราก็ต้องมี แนวกันลืมเนาะ คือไม้ครับ สักไว้เลย สักไม้ไว้ ผมเป็นคนขี้ลืมว่าขีดฮอดได้แล้ว ครับสักไม้ไว้เลย โอ้นี่ตุกจอดอยู่พุ่นนะครับ ต้องย่างลงไปเติมอยู่พุ่น เบิ่งครับมัน สิบสองเมื่อ ตอนแรกว่าที่บ่ได้มา ฉีดแล้วครับฝนมันตก อันนี้มันตกน้อยเดี๋ยวมันเสา เอาครับเบื้องมันนี่กำลังแตกออกมาจากใต้ดินแล้วนะครับของผม สมัครที่แตกออกมาจากใต้ดินนะครับเบื้อง เบื้องครับ นะครับแตกมาจากใต้ดิน นี่มันสิบสองมือได้ครับเนี่ย แตกใต้ดินนะครับส่วนมาก นั่นก็แตกซ่าเนี่ยเบิ้งครับกำลังงัดดินขึ้นมาเนี่ย โอ้อันนี้งามแล้วมันอยู่ร่องพอดี เขียวแล้วครับ เบิ้งไปเรื่อยๆครับ นะครับอันนี้ก็แตกมาจากใต้ดินครับ กำลังแตก ผมบ่ยกร่องนะครับเนี่ย ปลูกแบบสูตรอาจารย์ท้อง อาจารย์ท้องธรรมดาพี่ไม้นะครับ แล้วว่า ก็ต้องยกร่องดอกพระท่าน ผมก็ร้องเบิ้ง ผมมีผู้ใดเฮ็ดหรอกครับแถวเนี้ยแถวละเวนะครับผมมีคนเฮ็ด นี่ผมเนี่ยบ้าผู้เดียว ทดลองเบิ้งว่ามันเป็นยังไง ท้องของเจ้าของเลย นี่ครับเป็นยังไงที่ ถ่ายเบิ้งทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับที่ผมมาฉีดนะครับ เจ้าที่ เอาลงเป็นรูปนิ่งให้เบิ้ง ความแตกต่างครับ ของแต่ละอาทิตย์ ว่ามันเป็นยังไง นี่ก็เริ่มเพิ่งที่แตกออกมานะครับ บางอันก็แตกขึ้นจากดินซ่าเนี่ย ต้นไหนแตกก็งามแล้วครับเพราะว่าผมฉีดไปแล้วรอบนึง นี่รอบสองครับเนี่ย นี่ครับเริ่มงามแล้วครับต้นนี้ ต้นยาวแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งช่อง YouTube เกษตรวันหยุดไทยบ้านเฮาและก็เพจเกษตรวันหยุดไทยบ้านเฮาครับ ผมจะลงจังซี่ทุกอาทิตย์ครับ